เดี๋ยวไปดูสไลด์แรกนะครับ สไลด์นี้นะครับเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวงจรไฟฟ้านะครับ อันแรกเขาอธิบายในเรื่องของอ่ากระแสไฟฟ้านะครับ บอกว่ากระแสไฟฟ้าคือปริมาณนะครับอาของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านจุดใดๆในเส้นลวดตัวนำในหนึ่งวินาทีนะครับ ซึ่งประจุไฟฟ้าจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ I มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ หรือว่าตัว A เราจะวัดโดยใช้แอมมิเตอร์ ประโยคนี้มีอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ ที่เขาจะไปออกข้อสอบก็คือในส่วนนี้นะครับ คือเราวัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยโดยใช้อุปกรณ์ชื่อว่าอะไรนะครับคำตอบก็คือแอมมิเตอร์นะครับ มาดูแผนภาพของวงจรไฟฟ้านะครับ เวลาเราต่อแอมมิเตอร์นะครับ เราก็จะต่ออนุกรมเขาเรียกว่าต่ออนุกรมเข้าไปกับวงจรนะครับ คืออ่าเราจะต่อเนี่ยสังเกตการต่อแบบอนุกรมจะมีเส้นลวดตัวนำอยู่แค่แค่เส้นเดียวนะครับ เราก็เหมือนกับเราไปตัดสายไฟแล้วก็ใส่จุดใดจุดหนึ่งนะครับอ่านี่เขาจะเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่อ่าตรงนี้จะเป็นขั้วลบเห็นไหมครับขั้วลบไล่มานะครับ เข้าลบนะครับ ผ่านแอมมิเตอร์จากขั้วลบของแอมมิเตอร์เข้าที่ขั้วบวกนะครับอ่าแล้วก็มาผ่านโหลดนะครับหรือหลอดไฟนะครับพอผ่านโหลดปุ๊บก็มาเข้าขั้วบวกอีกรอบหนึ่งนะครับ การต่อแอมมิเตอร์จะก่อลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นการต่อแบบอนุกรม อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของแอมมิเตอร์นะครับ แล้วก็การต่อวงจรเห็นไหมครับ ก็จะต่อจากขั้วลบไล่มานะครับ ไล่มาผ่านขั้วบวกนะครับ ไปเข้าที่สัญลักษณ์ตรงนี้คือหลอดไฟนะครับตรงนี้ก็คือหลอดไฟนะเป็นสัญลักษณ์ของหลอดไฟ แล้วก็ออกมาปุ๊บเราก็ไปเข้าที่ขั้วบวกอีกรอบหนึ่งให้มันครบวงจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการต่อแอมมิเตอร์ ทีนี้เขาก็จะมาแบ่งประเภทของกระแสไฟฟ้าเนี่ยออกเป็นสองประเภทหรือสองชนิดนะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งเขาเรียกว่ากระแสตรงนะครับอ่า direct current นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะเรียกสั้นๆว่า ดี ซี นะครับอ่าพวกนี้จะเป็นอ่ากระแสที่มีถ้าเราสังเกตก็คือมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับอ่าอยู่ เขาบอกว่าเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าในทิศเดียวกันตลอดนะครับ พวกนี้ก็คือจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราจะพบกระแสตรงได้ก็คือพวกแบตเตอรี่ สังเกตไหมครับ พวกนี้จะมีขั้วแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายนะครับ พวกนี้จะมีขั้วลบกับขั้วบวกอยู่นะครับต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าประเภทที่สองนะครับ ที่เขาเรียกว่ากระแสสลับนะครับ ตรงนี้ alternating current เอ ซี นะครับ ตรงนี้เรียกสั้นๆว่า เอ ซี ถ้ากระแสตรงจะเรียกว่า ดี ซี นะครับ ตรงนี้บอกว่าเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้า กลับไปกลับมาอย่างรวดเร็ว หรือกระแสไฟฟ้าไหลสลับขั้วตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือ เอ ซี พวกนี้จะหมายถึงไฟที่เราใช้ตามบ้าน หรือเราจะเรียกว่าไฟบ้านนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับปกติทั่วไปกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ตามบ้านจะมีค่าอยู่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมตรงนี้ นะในประเทศไทยนะ จะมีค่าตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์แรกนะครับ อันแรกเขาพูดถึงกระแสไฟฟ้าหมายถึงอะไร คือการปริมาณการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าผ่านจุดใดๆนะครับ อันนี้ อ่า ก็คือ กระแสไฟฟ้าเสร็จปุ๊บกระแสไฟฟ้าวัดด้วยอะไร ก็คือวัดด้วยแอมมิเตอร์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขาก็มาแบ่งกระแสไฟฟ้าออกเป็นสองชนิด คือกระแสตรงกับกระแสสลับนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น อ่า Interactive นะครับ อ่า เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ นักเรียนก็สามารถสแกนตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะพาไป ดูนิดนึงนะครับ ของครูเปิดตรงได้ไหม อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูโหลดไว้แล้วนะครับ เพราะว่ามันของครูมันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มันจะคลิกยากนิดนึง เมื่อเรียนเข้ามานะครับ นักเรียนก็จะพบหน้าตาของ อ่า Interactive Board ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครู หมุนนิดนึงนะครับ ของครู แต่เน็ตช้า หน่อยนึง นะให้มันโหลด รอมันโหลดใหม่แป๊บนึงนะครับ ก็นักเรียนก็ไปก๊อปลิงก์มานะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นักเรียนก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาบอกว่ายังไง ในเกี่ยวกับ Simulation นี้นะครับ เขาบอกว่าไฟฟ้ากระแสตรงเป็นการไหลเวียนของประจุไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนนะครับ อย่างต่อเนื่องโดยอิเล็กตรอนถ่ายเทจากบริเวณ ประจุลบไปยังบริเวณประจุบวกนะครับ ผ่านวัสดุที่ทำหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เช่น เส้นลวดโลหะนะครับ อิเล็กตรอนต้องสามารถไหลเวียนในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงได้ ส่วนมากแล้วอิเล็กตรอนและโปรตอนจะ เป็นตัวพาประจุไฟฟ้าซึ่งอยู่ภายในอะตอม โดยโปรตอนจะมีประจุไฟฟ้าบวก ส่วนอิเล็กตรอนจะมีประจุไฟฟ้าลบ อย่างไรก็ตาม โดยมากแล้วโปรตอนจะไม่สามารถเคลื่อนที่ภายในนิวเคลียสของอะตอมได้ ดังนั้น การนำพาประจุไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งจึงเป็นหน้าที่ของอิเล็กตรอนนะครับ ส่วนใหญ่ อิเล็กตรอน ในตัวนำไฟฟ้านะครับ จะเป็นอิสระสามารถเคลื่อนที่ได้จากอะตอมหนึ่งไปยังอีกอะตอมหนึ่งได้ตามสายวัตถุนำไฟฟ้าซึ่งมีการโคจรของอิเล็กตรอนสูงสุด วงจรไฟฟ้าดังกล่าวประกอบด้วยตัวผลิตไฟฟ้าเช่นแบตเตอรี่ สายของตัวนำไฟฟ้าที่เชื่อมจากปลายขั้วประจุบวกแหล่งพลังงานไปยัง ปลายขั้วประจุลบในไฟฟ้าอาจมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นหลอดไฟด้วยเช่นกันหน่วย เอส ไอ สำหรับวัดกระแสไฟฟ้าคือแอมแปร์ซึ่งการไหลเวียนของประจุไฟฟ้าทั่วบริเวณพื้นผิวในอัตราหนึ่งคูลอมบ์ต่อวินาทีนะครับ อันนี้นะครับสรุปก็คือว่า รูปที่เราเห็นเนี่ยนะครับไอประจุที่เป็น ตัว สีฟ้าๆเมื่อกี้นะครับอ่าสีฟ้าๆสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ จะหมายถึงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะครับอ่าหมายถึงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน โดยอิเล็กตรอนนั้นนะครับ จะเคลื่อนที่จากนะครับ ฟังดีนะอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากประจุ ลบไปยังประจุบวก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นในส่วนของกระแสไฟฟ้าหรือ I เนี่ยนะครับ กระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้ว บวกไปยังขั้วลบ อีกครั้งนะครับ อิเล็กตรอน การไหลของอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นการไหลของกระแสไฟฟ้าจริงๆเนี่ยนะครับ จะไหลจากขั้วลบไปยังขั้วบวก แต่ถ้าเป็นกระแสไฟฟ้าที่เราเข้าใจที่เราเรียนใน ห้องเรียนเนี่ย เขาจะใช้กระแสสมมุติแทนนะครับ โดยจะสมมุติให้มันไหลจากขั้ว บวกไปยังขั้วลบนั่นเองนะครับอันนี้อ่าแล้วก็ที่สูตรอันนี้ I เท่ากับ Q ส่วน T นี่ก็หมายความว่ากระแสไฟฟ้าหมายถึงปริมาณของประจุไฟฟ้าที่ไหลได้ในหนึ่งวินาทีนั่นเอง นะครับอันนี้อ่ามาดูอันอื่นเขาคลิกอะไร อันนี้เป็นแอมมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นการวัดนะแอมมิเตอร์ เอ็ม เอ นี่ก็ย่อมาจากมิลลิแอมแปร์นะครับ มีตัวจ่ายแรงดันไฟฟ้า อันนี้ก็น่าจะเป็นถ่านไฟฉายนะครับอ่า ตัวต่อไปคือตัวจัดตัดวงจร ตัวตัดวงจรก็คือสวิตช์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ มีตัวนำไฟฟ้านะครับ ก็คือสายไฟ อิเล็กตรอนอิสระนะครับก็คือพวกอิเล็กตรอนอิสระที่อยู่ในหลอดไฟพวกนี้นะครับ ตัวนับนะครับ จำจำนวนวินาทีก็คือนาฬิกาธรรมดานี่แหละ พื้นที่หน้าตัดโอเคก็คือพื้นที่หน้าตัดของหลอดไฟนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่ของ อ่า กระแสไฟฟ้านะครับที่หมายถึงการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ อีกครั้งนะครับประเด็นที่สำคัญคือ กระแสไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราสมมุติการไหลจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบ แต่ถ้าพูดถึงการไหลของกระแสไฟฟ้าจริงๆ จะหมายถึงการไหลของอิเล็กตรอน ซึ่งจะไหลจากขั้วลบไปยังขั้วบวกนะครับอ่า มันจะสลับกันนิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปดู สไลด์ต่อนะครับ สไลด์ต่อมาอันนี้เป็นลักษณะของแอมมิเตอร์โอเค เดี๋ยว คุณครูพาเข้าไปดูนะครับ นักเรียนก็สามารถสแกนเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ครูโหลดไว้แล้วนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เนี่ยเมื่อนักเรียนเข้ามาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับของครูก็ค้างเหมือนกัน เดี๋ยวขอโหลดใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อลักษณะการต่อแอมมิเตอร์นะครับเขาก็จะเอามาให้ดูว่าแอมมิเตอร์มีลักษณะยังไง เวลาเราต่อจะต่อแบบไหน ซึ่งครูก็ได้อธิบายไปแล้วในสไลด์เมื่อกี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของแอมมิเตอร์นะครับ กับการต่อก็จะมีในส่วนของอ่า แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวแอมมิเตอร์หลอดไฟแล้วก็สวิตช์นะครับ เดี๋ยวไปดูทีละตัว อันนี้ก็คืออ่าตัวจ่ายแรงดันไฟฟ้าหรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ อาจจะเป็นถ่านไฟฉายพวกเนี้ยหรือแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ ตัวตัดวงจรไฟฟ้า แล้วก็หลอดไฟนะครับ แอมมิเตอร์แบบเข็มนะครับ มาตรวัดก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ มีแม่เหล็กนะครับติดถาวรอยู่ตรงกลางนะครับ องค์ประกอบของเขา มีขดลวดอยู่ภายในนะครับ เมื่อ เมื่ออิเล็กตรอนวิ่งผ่านนะครับ ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กภายในขดลวด แล้วก็ชักนำให้เข็มมันเบนนั่นเองนะครับ ก็มีขดลวดสปริงอยู่นะครับ แล้วก็มีเข็มอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็มีแผนภาพของวงจรไฟฟ้าที่เป็นการต่อแอมมิเตอร์นะครับ โดยเราจะต่อแบบอนุกรมนะครับอ่าก็จะเริ่มจากขั้วลบนะครับ ผ่านแอมมิเตอร์นะครับ แล้วก็ไปยังหลอดไฟ แล้วก็มาผ่านสวิตช์แล้วก็เข้าที่ขั้วบวกอีกรอบหนึ่ง ข้อสังเกตนะครับ นักเรียนสังเกตว่าเวลาเราต่อแอมมิเตอร์เนี่ย เราจะต่อไว้ที่ขั้วลบนะครับ เพราะอะไร เพราะครูเคยบอกไปแล้วเมื่อกี้นี่ว่าอิเล็กตรอนนะครับ มันจะไหลจากขั้ว ลบไปยังขั้วบวกนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมาต่อดักอิเล็กตรอนไว้ที่ขั้วลบนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ทราบปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ จะเป็นในเรื่องของความต่างศักย์นะครับ เมื่อกี้เราเรียนเรื่องของกระแสไฟฟ้ามา ความต่างศักย์นะครับอ่า potential difference นะครับ potential difference ก็หมายถึงความแตกต่างหรือความต่างศักย์นั่นเอง ความต่างศักย์คือความต่างของค่าพลังงานไฟฟ้าต่อหน่วยประจุระหว่างสองจุด ซึ่งทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าไหลจากจุดที่มีระดับพลังงานศักย์สูง ไปยังจุดที่มีพลังงานศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่า เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ V มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ วัดโดยใช้โวลต์มิเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการต่อนะครับของโวลต์มิเตอร์ โดยสัญลักษณ์ของโวลต์มิเตอร์ก็คือเป็นวงกลมแล้วก็มีตัว V ตรงกลางนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นการต่อโวลต์มิเตอร์ที่จะการเป็นการต่อแบบเขาเรียกว่าต่อแบบขนานนะครับ อ่า แบบ ขนานนะครับ ขนานยังไงนักเรียนจะเห็นว่าขั้วลบจะอยู่ฝั่งขั้วลบขั้วบวกจะอยู่ฝั่งขั้วบวกแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นการต่อแบบขนานนะครับขนานกับอะไรก็ขนานกับแหล่งจ่ายไฟเห็นไหมครับเวลาเขาต่อเนี่ยขั้วลบของโวลต์มิเตอร์จะอยู่ขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ก็จะอยู่ขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟนั่นเองนะครับแล้วก็จะขนานกับการต่อหลอดไฟด้วยนะครับ ซึ่งจะต่างจากแอมมิเตอร์ถ้าแอมมิเตอร์เนี่ยถ้าเราจะต่อเนี่ยเราจะต่อเข้าไปในวงจรตรงนี้เลยคือในสายไฟเส้นเดียวตรงนี้เลยนะครับอ่าต่อเข้าไปเลย แบบนี้นะครับถ้าแอมมิเตอร์เราจะต่อแบบอนุกรมซึ่งจะเป็นการต่อที่ต่างจากโวลต์มิเตอร์นะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับอ่าตัวที่สองคือความต่างศักย์นะครับ ตัวต่อไปคืออ่าความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์นะครับอ่าความสัมพันธ์เขาจะเรียกกฎความสัมพันธ์นี้ว่ากฎของโอห์มนะครับหรือโอห์มลอมีใจความสำคัญว่าเมื่ออุณหภูมิคงที่กระแสไฟฟ้าในตัวนำ โลหะจะแปรผันตรงกับความต่างศักย์ระหว่างปลายทั้งสองข้างตัวนำนะครับ อ่ากระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำจะแปรผันตรงกับความต่างศักย์นะครับ อันนี้เขาชอบไปออกข้อสอบนะกฎของโอห์มหมายถึงอะไรก็คือเมื่ออุณหภูมิคงที่กระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำจะแปรผันตรงกับความต่างศักย์นะครับดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าและความต้านทานสามารถคำนวณได้จากสมการนี้นะครับก็คือ อ่าเวลาครูให้จำส่วนมากเดี๋ยวนี้ครูจะไม่สอนให้จำสามเหลี่ยมละจะสอนให้จำ V เท่ากับ ไอ อาร์ เลยนะครับเพราะว่าเราก็จะไปย้ายข้างสมการเอานะครับเราก็จะได้ว่า V คือความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับแต่ถ้าใครถนัดจำสามเหลี่ยมเราก็จำสามเหลี่ยมไว้สมมุติว่าเราจะ หา อ่า V นะครับเราจะหา V นะครับเราก็จะปิด V เอาไว้เอาเราก็จะใช้มือปิด V เอาไว้นะครับแล้วก็เราก็จะทราบว่า V ตรงนี้ นะครับอ่าเราก็ปิด V เอาไว้แล้วเราก็จะ V ตัวนี้มันก็จะเหลือ I กับ R ใช่ไหมครับดังนั้นตรงนี้ V ก็จะเท่ากับ I คูณ R นั่นเอง นะครับตรงนี้เราอยากทราบตัวไหนเราก็ปิดไว้เช่นเราอยากทราบ R เราก็ปิด R ไว้นะครับก็จะเหลือแค่ V กับ I ใช่ไหมครับ V อยู่ด้านบนเราก็จะได้ R เท่ากับอันนี้ก็จะเป็น V ส่วน I นั่นเองนะครับแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วครูจะไม่ได้สอนให้จำแบบนี้ละจะสอนให้จำสูตรเดียวคือ V เท่ากับ ไอ อาร์ เสร็จปุ๊บเราก็แทนค่าแล้วก็ย้ายข้างเอานะครับอันนี้คือสูตรหลักของบทนี้นะครับต้องจำให้ได้นะครับในเรื่องของไฟฟ้ากฎของโอห์มก็คือ V เท่ากับ I คูณ R นั่นเองนะครับโดย V คือความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับอันนี้ควรจะจำให้ได้เลยนะครับรับรองว่ามีในข้อสอบแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นกฎของแอมแปร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู simulation กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ นักเรียนถ้าจะเข้าดูก็สแกนได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดู simulation นะครับ ตัวนี้เนาะโอเค จะกด refresh นิดนึงนะครับ อินเทอร์เน็ตช้านะวันนี้เป็นอะไรเนาะ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกฎของแอมแปร์นะครับ ไม่ใช่กฎของโอห์มนะนะครับ ตรงนี้กฎของแอมแปร์เขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่ารูดอ่าขออภัยนะครับ ลวดคู่ขนานซึ่งเป็นตัวพาหะกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก และส่งผลให้เกิดแรงแม่เหล็กบนกระแสไฟฟ้า ฮันส์คริสเตียนนะและเออเออร์สเตดนะครับ ได้เป็นคนค้นพบว่ากระแสไฟฟ้ากับภาวะแม่เหล็กเป็นปรากฏการณ์ที่สัมพันธ์กัน ซึ่งเออร์สเตดสังเกตเห็นว่าลวดตัวนำไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนทิศทางของหัวเข็มทิศได้ นักฟิสิกส์อองเดมารีอองแปร์ซึ่งเป็นผู้ค้นพบสนามแม่เหล็กเกิดจากลวดตัวนำไฟฟ้าขนานกันและเกิดปฏิกิริยาซึ่งกันและกัน ในปัจจุบันที่เกิดระหว่างลวดตัวนำไฟฟ้าคู่ขนาน ตัวระบุแอมแปร์หน่วยของกระแสไฟฟ้า โดยอองแปร์ สามารถอธิบายแรงแม่เหล็กระหว่างกระแสไฟฟ้านี้ได้ในทางคณิตศาสตร์ ซึ่งรู้จักกันในนามกฎของแอมแปร์ หากกระแสไฟฟ้าไหลเวียนในทิศทางเดียวกัน จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างลวดตัวนำ แต่หากถ้าหากกระแสไฟฟ้าไหลไปในทิศทางตรงข้ามกัน กระแสไฟฟ้าดังกล่าวจะผลักลวดตัวนำออก แม่เหล็กที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นเรียกว่าแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งนำมาใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างกระแสการสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ โดยการที่เราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปนั่นเองนะครับ ภายในลวดตัวนำก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับ สรุปง่ายๆสั้นๆตรงนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ หรือว่าอันนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่ซะทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแปลงนะครับ จากกระแสไฟฟ้ากระแสสลับให้มาเป็นกระแสตรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ เส้นแรงแม่เหล็กนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ นะครับ สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็แบริ่งแม่เหล็กลูกปืนนะครับ อันนี้อยู่ตรงไหนนะ นะ อ๋อ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้แบริ่งแม่เหล็กลูกปืน นะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้ อ่าตรงฐานนะครับ ต่อไปก็คือ อ่าอะไร ตัวนำโลหะแข็งอ๋อก็คือที่เรา อ่า มาใส่ตรงตรงกลางตรงนี้นะครับตัวเป็นลวดตัวนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับ จะเห็นว่าอ่าถ้าทิศทางมันมันต่างกันเนี่ย นะครับ มันก็จะดูดเข้าหากันเห็นไหมครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าถ้ากระแสไฟฟ้าที่ไหลไปคนละทางเห็นลูกศรสีดำตรงนี้ไหมครับ ถ้ามันไหลไปคนละทางเนี่ยมันจะผลักกันนะครับ แต่ถ้ากระแสไฟฟ้าที่ไหลไปในด้านเดียวกัน ลูกศรสีดำไปด้านเดียวกันเห็นไหมครับ สนามแม่เหล็กเนี่ยจะดูดเข้าหากันนั่นเอง นะครับอ่าอันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับของทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก จำไว้นะ ตรงเนี้ยสำคัญนะครับ หลายคนจะสับสนตรงนี้แหละ เราคิดว่ามันต่างกันมันจะดูดกันใช่ไหม แต่ที่จริงต่างกันทิศทางการไหลต่างกันเนี่ยจะผลักกันนะครับ อันนี้หมายถึงทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้านะนะครับ แต่ถ้าทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเหมือนกันเนี่ยมันจะดูดกันนะครับอ่า คนละตัวกับขั้วแม่เหล็กนะ อันนี้เป็นทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับย้ำอีกครั้ง นะครับต่อไปนะครับ อ่า